เซ็ตเด็กลงไปแล้วค่ะ ลงไป 3.76 จุดยืนที่ 1,412.38 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 30,000 ล้านบาทค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ MAI ลงไป 1.12 จุดยืนที่ 437.88 จุด มูลค่าการซื้อขาย 1,873 ล้านบาทค่ะ มาดู10อันดับหลักทรัพย์กันนะคะ B-Land บางกอกแลนด์นะคะ ร้อนแรง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นมาตั้งแต่บาท 30 ตอนนี้นะคะ ขึ้นมายืนชนแนวต้านที่บาท 80 สตางค์นะคะ เช้านี้เริ่มย่อแล้วนะคะ ลงมา 2 สตางค์ยืนที่บาท 77 ค่ะ ไทยโรมันโปรดักต์นะคะ ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวาน เพราะ ถือว่าเป็นหุ้นที่หลายคนจับตา หลังจากที่พลิกฟื้นมามีกำไร ปีแรกคือปี 2554 ปี 2555 ก็คาดว่าน่าจะมีกำไรต่อเนื่อง เช้านี้ขึ้นมา 17%ค่ะยืนที่บาท 7 สตางค์ค่ะ BGH นะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ก็มีการแถลงเรื่องของโอกาสที่จะซื้อกิจการของโรงพยาบาลอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ ดันให้เช้านี้ขึ้นมา 4%ค่ะ ยืนที่ 118 บาทแล้วหลังจากที่ไซด์เวย์มานานนะคะ Property Perfect แรงในรอบ 8 ปีเลยนะคะ หลังจากที่มีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มของธุรกิจน่าจะเติบโต backlog สิ้นปี 2555 มี 8,000 ล้านบาท คาดว่าจะรับรู้ในปีนี้ประมาณเฉียด 3,000 ล้านบาทนะคะ บรรดานักวิเคราะห์มองว่าค่า PE นั้นยังต่ำกว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ มองว่าโอกาสที่จะขึ้นยังมีแต่ก็ต้องระมัดระวังดูปัจจัยพื้นฐานด้วย ส่วน BMCL นะคะก็ร้อนแรงที่สุดในรอบ 6 ปีนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผู้บริหารของ BMCL ออกมาปฏิเสธเรื่องของข่าวการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็ยังพูดว่าตอนนี้ไม่รู้สาเหตุที่ราคาหุ้นขึ้นมาจะชนซีลิ่ง 2 วันด้วย ถ้าหากไปดูในกรณีของสินเชื่อนะคะ ก็ยังมีหนี้อยู่ถึง 17,000 ล้านบาท ตอนนี้ก็ยังจ่ายหนี้แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยตามปกติ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นเมื่อช่วงเช้าไปชนประมาณ 20%ตอนนี้ลงมาเหลือเพียงแค่บวก 12%นะคะ ลงมาที่บาท 5 สตางค์ค่ะ Q House ค่ะ ลงไป 2%กว่าๆยืน 3 บาทถ้วนนะคะ BJC ตอนนี้โบรกเกอร์ออกมาเตือนแล้วนะคะบล.ธนชาตบอก PE แพง 34 เท่าแล้วค่ะ ให้ระมัดระวังการซื้อขายค่ะ เช้านี้ย่อตัวลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 67 บาทค่ะ KMC กฤษฎามหานครนะคะ ระมัดระวังการลงทุนค่ะ บวกขึ้นมา 12%ค่ะ ยืนที่ 55 สตางค์นะคะ G Steel ค่ะ บวก 12%นะคะ ยืนที่ 44 สตางค์ และปตทตัวแม่ ย่อตัวลงไป 2 บาท ยืนที่ 334 บาทค่ะ
เอาล่ะนะฮะก็ตลาดหุ้นไทยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะผันผวนในช่วงนี้นะครับแล้วก็พอปิดตลาดก็มักจะปรับตัวลดลงไปนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับครึ่งวันเช้าเป็นอย่างนี้แล้วครึ่งวันบ่ายจะเป็นยังไงนะครับพาไปตรวจสอบกับคุณรณกฤต สารินวงศ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการบล.คันทรี่กรุ๊ปนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณรณกิจคะมองภาพของเส้นเด็กไทยในช่วงรอบสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คงเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็ มีความผันผวน เราเรียกว่าผันผวนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่า นักวิเคราะห์ก็เตือน
อือฮึ
นะฮะนักวิเคราะห์เตือนมากๆเข้าเนี่ยนักลงทุนเริ่มกลัวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย ลงทุนกันด้วยความระมัดระวัง
อืม
แล้วปริมาณการซื้อขายที่เยอะขึ้นในขณะที่หุ้นไปไม่ไหวเนี่ยอันนี้ในเชิงที่เขาเองก็ต้องเตือนนะครับว่ามันมีแรงกดดัน ของหุ้นอยู่เพราะฉะนั้น อาจจะกดดันให้ดัชนีมีการพักฐานสักระยะหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สัญญาณของการพักฐานสักระยะหนึ่งคุณรณกฤตมองว่ากรอบดัชนีด้านล่างเลยนี่น่าจะเป็นจุดไหนคะ
ผมให้มองตรงจุด 1,400 ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
จุดตรงนั้นนั่นเป็นจุดที่รับได้หรือเปล่า
อืม
รับอยู่หรือเปล่านะฮะถ้า 1,400 รับไม่อยู่ในนักลงทุนอาจจะต้องเริ่มลดน้ำหนักแต่ 1,400 ลงไปนะ
ครับ
25% ของพอร์ตนะครับต้องคอยดูตรงนั้นครับ
ครับ ครับมองดูในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
1,412 จุด
ครับ
วันพรุ่งนี้พอปลายสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะไปซ้ำรอยเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีโอกาสไหมฮะ
ครับ โอกาสในเรื่องของยังไงฮะดีดตัวขึ้น
ที่จะร่วงลงมาต่ำกว่า 1,400 จุดอีกฮะ
คือถ้าเกิดเรามองในทั้งในเชิงของเทคนิคเองแล้วก็
ครับ
ในเชิงของมูลค่าหุ้นเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าสูงไปนิดหนึ่งเพราะนั้น
อืม
มองในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีโอกาสของการย่อตัวลงได้อีกครับ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาที่ 1,400 ว่าจะหลุดไหมนะคะ สัญญาณเชิงเทคนิคถ้าหากว่าหลุด
ครับ
1,400 จริงๆ จะลงไปลึกไหมคะคุณรณกฤต
ถ้าหลุด 1,400 มันก็ยังมีแนวรับอยู่หลายแนวครับเนื่องจาก
มีหลายแนว
ครับ
ว่าดัชนีเนี่ย
นะคะ
ขึ้นมาหลายแนวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแนวของเขาเช่น 1,400 ลงมาเนี่ยก็จะเป็น 1,380 นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าหลุด 1,380 นี่นักลงทุนก็ตกใจกันใหญ่ละงั้น
ค่ะ
อืม
เราลุ้นสองแนวนี้ก่อนครับ
ค่ะ
ลุ้นสองแนวนะฮะ
เรื่องของสัญญาณของต่างชาติและแนวโน้มค่าเงินบาทที่แข็งค่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงคะ
จริงๆแล้วค่าเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเม็ดเงินในการไหลเข้านะฮะแต่ว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าเกินไปแข็งค่ามากๆเนี่ย
ครับ
ทำให้นักลงทุนต่างประเทศได้เปรียบในเชิงของการ take profit เพราะว่าเขาจะได้กำไรจากค่าเงินบาทด้วย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องสร้างความกังวลกลับมาว่า
อืม
ระวังเรื่องค่าเงินบาทหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องจับตาเฝ้าดูเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทกับต่างชาติ ช่วงนี้ทยอยเปิดสายโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามคุณรณกฤตได้นะคะ คนหนึ่งถามได้ไม่เกิน 2 ตัวนะคะ 023383831 ถึง 3 ไปที่สายแรกคุณดวงพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลย
ค่ะ
ค่ะเดฉันมีCPO
ฮะ
นะคะราคาทุนที่ 45.75 นะคะแล้วก็สีตรังนะคะ
ครับ
18.60 บาทอะค่ะ ควรจะขายไปก่อนไหมคะ ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะขอบคุณค่ะ
เอาละฮะ ครับ CPO นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
45.75 บาทนะฮะตอนนี้มีอยู่
เป็นราคาใกล้ราคากระดานครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจำได้ว่าถ้าเกิดผมย้ำเนี่ยผมจะบอกแล้วว่าคนที่มีราคาใกล้กระดานในทุกครั้งเนี่ยเราควรว่า
ค่ะ
ไม่ควรจะถือหุ้นไว้ข้ามวัน
อืม
นะครับแล้วเรากลับไปดูว่าราคาหุ้นขึ้นมาหรือยังนะฮะ
ครับ
อย่าง CPO ที่เป็นตัวอย่างก็คือว่า <coughs> ราคาหุ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาจาก38 บาทแล้วมาเรื่อยๆแล้วมาอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ครับ
เราก็ พยายามที่จะ อย่าไปเพิ่มน้ำหนักมาก
อืม
กำหนดจุดคัดไว้อย่างนี้ครับถ้าหลุดออกมาเนี่ย หลุดตรง 44.50 บาทเนี่ย จำเป็นต้องลดน้ำหนักนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดถือไว้ครับ
ดู 44 บาท50นะคะลด
ครับครับ
ครับ
น้ำหนักนะคะ อีกตัวหนึ่งศรีตรังค่ะ STA นะคะ
สีตรังครับทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุน ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ ใกล้กระดานเหมือนกันค่ะ 18 บาทกว่าๆค่ะ
ก็ถ้าเกิดหลุด18 บาทก็
cut loss
ต้องอาจจะต้องมีการคัดออกมาครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะไปต่อที่สายคุณสุพันธ์นีนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสองตัวราคาใกล้กระดานให้ไว้นะคะระมัดระวังให้ cut loss ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญนะครับ
ค่ะสามตัวทักษิณคอนกรีตนะคะ ต้นทุนอยู่ที่53.75แล้วก็อีกค่ะ
เดี๋ยวนะคะค่ะ ตัวไหนนะคะ
อีกตัวหนึ่งทักษิณคอนกรีตค่ะ
ค่ะ
ต้นทุน53.75แล้วก็อีกตัวหนึ่ง TPI อะค่ะ ต้นทุน15 บาท ถือได้เปล่าคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อีกตัวหนึ่ง
ขอบคุณนะ
ตัว
เดี๋ยว
คะ
SCP นะครับ
ตุค่ะ
SCP ก็ กำหนดจุดคัดไว้ด้วยนะครับจุดคัดก็คือถ้าหลุด51 บาทยอมคัดครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะอีกตัวหนึ่งผมฟังไม่ชัดครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ อีกตัวหนึ่งขอให้ทีมงานเช็คอีกทีนะคะ ได้ยินไหม
TPI นะครับ TPI ครับคุณรณกฤตครับ
TPI เหรอคะ
ตัว
เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คอีกทีนะคะสำหรับตัว
ครับครับ
อ๋อ
นี้นะคะ ทีนี้มาดูภาพของดัชนีช่วงนี้ต้องยอมรับนะคะว่าการเล่นเล่นกันในหุ้นกลุ่มตัวเล็กตัวกลางทั้งนั้นเลยนะคะ คุณรณกฤตมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
อือ ฮะฮะ ก็ เล่นก็เล่นเล่นก็เล่นไปครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่า กำหนดจุดในการที่จะมีทางหนีทีไล่ให้ดี
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดแบบนี้ มันก็ถือเป็นทั้งโอกาสเป็นทั้งความเสี่ยงให้กับนักลงทุนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดจะเข้าไปซื้อถ้าราคาหุ้นนิวไฮมากๆเนี่ย
ครับ
อย่าเข้าเลยครับเพราะถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ราคาที่แพงในราคากระดานเลย
อืมอืม
ค่ะ
นะฮะน่าจะทำให้นักลงทุนอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่มีถามกันมาเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
นี่ขนาดว่าตลาดหุ้นเรานิวไฮแต่นักลงทุนยังขาดทุนอยู่เลยฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องระมัดระวังอย่าไล่หุ้น
ก็แสดงว่า กระโดดเข้าไปตอนนี้ราคาหุ้นนิวไฮฮะ
ครับครับ
ค่ะ อย่าไล่หุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่ยังพอจะมีupside แล้วก็ยังคง laggard ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะคะ วันนี้แนะนำเป็นตัวไหนกลุ่มไหนคะ
ครับ ถ้าเป็นตัว laggard นะครับถ้าเกิดเป็นตัวขนาดเล็กเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอาเป็นตัวถ้าเป็นตัวไซส์เล็กเราขอเป็นตัวไซส์เล็กแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้อง in trend ตลาด
ครับ
ค่ะ
ตัวนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ property อยู่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเป็นตัว E star นะฮะ
ตัวไหนนะคะ ตัวย่ออะไรคะ
ตัว Eastern Star นะฮะ
ค่ะ
ตัว Eastern Star หรือตัวย่อคือ E star นั่นเองนะครับ
ค่ะ
E Star นะครับ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ วันนี้ถือว่าขึ้นมาไม่เยอะ 4-5% เองนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มองแนวโน้มในปีนี้ค่อนข้างดีเพราะว่า เขาจะมีการรับรู้คอนโด มูลค่าเกือบ 3,000 ล้านนะอันนี้ถือว่าทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้ชัดเจน
ครับ
มีกำไรโตขึ้นเยอะครับ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวนี้นี่คือ PE ยังต่ำกว่าตลาดใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะที่ว่า laggard
ตัว E-Star ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานับจากกำไรที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะจะทำให้มูลค่าหุ้นที่เหมาะสมเนี่ยสูงกว่าราคากระดานครับ
ตัว ค่ะ ค่ะ
ครับครับก่อนหน้านี้คุณรณกิจแนะนำตัว Aqua ฮะตอนนี้เป็นไงแล้วฮะ
ครับ ตัว Aqua เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นตัวที่ร้อนแรงตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
ราคาตรงนี้ก็ถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องนะครับอยู่ที่99ตังค์สูงสุดคือ1.14 บาท นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้จับจังหวะเป็นรอบไปแล้วกันเพราะว่าหุ้นเล็กแบบนี้บางทีวิ่งแรงและ Aqua จริงๆก็ต้องบอกว่าที่เราให้เพราะว่าเราเก็งกำไรเฉย
อ๋อเป็นเก็งกำไรนะฮะ
เก็งกำไรเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่จังหวะของการเข้า
ๆใช่ครับ
อืม
แล้วนะคะ ย้อนกลับมาที่ ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้1บาท14 สตางค์ค่ะ คุณรณกฤตคือหน้ากระดานรับได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แนวต้านแรกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอาเป็นว่าเราเน้นอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ขอให้ซื้อมาอ่อนตัวดีกว่านะครับเพราะหุ้นเหวี่ยงตัว
ครับ
ค่ะ
ราคาที่ผมประเมินจากกำไรถ้าเกิดว่าคาดว่ารายได้ 2,800 ล้านแล้วก็มีกำไรเกิดขึ้นประมาณ 450 ล้านเนี่ย ราคาเทียบตาม Price per book แล้วอยู่ที่ประมาณสัก1.40 บาทนะครับ
1บาท 40ใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
ราคาซื้อต่อเมื่ออ่อนตัวให้แนวรับเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเราดูจากตลาดตรงนี้นะรับก็ประมาณสัก1.11 บาทนะครับ111
111 นะคะ
1111ครับ
ครับ
ย้ำว่าเก็งกำไร ย้ำว่าให้รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะนักลงทุน
ครับ
นะคะ ก็เป็นภาพของตัวนี้ตัวอื่นมีเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ
เมื่อเช้ามีหุ้นตัวหนึ่งนะฮะเป็นหุ้นรับเหมาก่อสร้างที่วิ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับอะไรฮะ
รับเหมาก่อสร้างขนาดเล็ก
ตัวไหนคะ
ตัวย่อคือตัวชื่อเต็มคือไทยบริการ
ค่ะ
ครับตัวย่อฮะ
TIES นะฮะ
P I
T
E
Thailand นะครับ
ค่ะ
ครับ
IES อ่านว่าไทยนะฮะ ตัวนี้ขึ้นมาด้วยพื้นฐานนะฮะ
อ๋อ
ขึ้นมาด้วยพื้นฐานเหรอคะ
แม้ว่าจะเป็น ครับแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กแต่ขึ้นมาด้วยพื้นฐานเพราะนักวิเคราะห์ล่าสุดนักวิเคราะห์เราไปเยี่ยมบริษัทมาแล้ว
ครับ
เป็นยังไงคะ
พบว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะฮะ
อ่าฮะ
คือกำไรในปีนี้จะก้าวกระโดด
ค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มี backlog คืองานในมืออย่างงานก่อสร้างในมือเนี่ยมีระดับ
ครับ
3,000 ล้านซึ่งถือว่าดีมาก
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ค่ะตัว
ๆนะเพราะฉะนั้น มันถือว่าเป็นรุ่นที่มีพื้นฐานเปลี่ยนแล้วครับ
3,000 ล้าน
ครับ
ค่ะ คือตัวนี้รับงานต่อจากบริษัทตัวแม่ตัวใหญ่ๆตัวไหนไหมคะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นงานที่เขาบิดเองนะครับ
ครับ
เป็นงานที่เขาบิดเองครับ
ค่ะ ก็คือไซส์
สำหรับตัวนี้ให้
อาจจะไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ ไซส์ของงาน
ไซส์ของคือถ้าเกิดถ้าเทียบในส่วนตัวเขาแล้วกับเทียบกับบริษัทที่มีขนาดใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าสูสีกันทั้งหมดครับ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นแต่ว่าคือเทียบมาเทียบดูว่าตัวไหนราคาต่ำกว่าใคร
ครับตัวนี้ให้แนวรับแนวต้านไว้ที่เท่าไหร่ฮะ
อย่าง ก็ถ้าดูจากราคากระดานตรงนี้เนี่ยถ้าเห็น1.46 บาทก็น่ารับแล้วครับ
ค่ะ
1.46 บาทก็รับได้นะ
นะส่วนแนวต้านสั้นเนี่ยนะฮะ แนวต้านสำหรับตัวไทยเนี่ยก็ดูที่ 1.55 บาท
1.55 บาทนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าราคาพื้นฐานที่เราให้เนี่ยจากกำไรนี่นะฮะ
1บาท 55 เท่าไหร่คะ ค่ะ
ครับ
สูงกว่านี้พอสมควรครับ
ค่ะนิดนึงนะคะ
นะฮะ
backlog ที่ว่าจะรับรู้รายได้ในปีนี้เท่าไหร่คะ
ก็ในปี56นี้คิดว่ารับรู้เกือบทั้งหมดครับ
ครับ
รับรู้เกือบทั้งหมด
เพราะว่าเป็น backlog ใช่ครับว่าเป็น backlog ที่เขาได้มาจากปีที่แล้ว
ค่ะได้ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็แนะนำหุ้นกลุ่มก่อสร้างทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
e-star นะครับแต่ e-star เนี่ยคือจะเป็นหุ้นที่เน้นการเก็งกำไรนิดหนึ่งนะฮะส่วน
ค่ะ
TIE นะครับ TIES เนี่ยก็ บอกว่าโครงสร้างนะครับรวมไปถึงผลประกอบการอะไรหลายๆอย่างเนี่ยดูน่าจะมีโอกาสนะครับแล้วก็มีอนาคต
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าดูราคาแล้วขึ้นมาด้วยปัจจัยพื้นฐาน คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูงบด้วยนะคะ อย่าฟังนักวิเคราะห์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคุณรณกฤตบอกว่า backlog ในมือมีประมาณ 3,000 ล้านบาท แล้วก็น่าจะรับรู้รายได้ในปีนี้ทั้งหมดก็ต้องไปเช็คข่าวด้วย แล้วก็ดูหลาย ๆ ปัจจัยประกอบแนวรับก็รอให้ย่อกว่านี้นิดนึง ตอนนี้บาท 49 สตางค์นะคะ ก็รับได้ทยอยรับนะคะ แล้วก็อย่าลืมวินัยทางการลงทุนก็คือ cut loss นั่นเองถ้าหากว่าตั้งจุดเอาไว้ว่าลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์สัก 5%แล้วลงไปแล้วเนี่ยถึงเวลาก็ตัดขาดทุนก็ได้นะคะ
ครับ ครับ แม่แล้วก็ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณธนวรรณผมเห็นหุ้นตัวหนึ่งร้อนแรงจริงๆนะ
ค่ะ
Beauty
อ๋อ
นะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยังร้อนแรงอยู่นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามเบรกหน้าเพราะว่าคุณธนวรรณ
ยังร้อนแรงอยู่ ค่ะ
เอาสัมภาษณ์เพิ่มเติมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่ค่ะก็ยังคงร้อนแรงอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาคุยกับ CEO ของ Beauty กันในช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ